สวัสดีครับ ขณะนี้นายยุงอยู่ที่ จังหวัดลำปางนะครับ ด้านหน้าของเราคือสถานีรถไฟลำปางนะครับ สำหรับคนที่มาลำปางนะครับมื้อเช้า ขับรถมาที่สถานีรถไฟลำปางนะครับด้านซ้ายมือนี้จะมีร้าน ป้อก๋วยจั๊บนะครับร้านนี้เป็นร้านดังของเมือง ลำปางนะครับ สัญลักษณ์หนึ่งของ จังหวัดลำปางก็คือรถม้านะครับเดี๋ยวนี้ค่อนข้างหาดูยากนะครับจะมีจุด สถานีบริการรถม้าอยู่ ในเมืองนะครับ สถานีนครลำปางนี่เรียกว่าเป็นชุมทางขนาดใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับทางใต้ก็น่าจะประมาณทุ่งสงนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นที่พักแล้วก็เป็นที่ทำการ หน่วยงานอื่นๆของการรถไฟนะครับ มองจากอีกด้านหนึ่งของตัวสถานีนะครับด้านนี้เป็นด้านหน้าสถานีรถไฟนครลำปางนะครับ ตัวสถานีหรือตัวอาคารของสถานีนครลำปางนี่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมนะครับ เรียกว่าเป็นสถานีที่ค่อนข้างคลาสสิกนะครับ ด้านนี้เป็นด้านที่จะขึ้นไปทางเชียงใหม่นะครับ
โปรดทราบที่สถานีนครลำปาง ที่นี่สถานีนครลำปาง ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลทางที่ 1 เป็นขบวนรถเร็วที่ 102 เที่ยวเวลาในตั๋วโดยสาร 8:37 นาที ท่านผู้โดยสารโดยสารเรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะ และสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีนครลำปาง ทางสถานีขอความร่วมมือจากท่านผู้โดยสารทุกท่าน สแกน QR Code ไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากสถานีด้วยค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ที่จอดอยู่คู่กันครับ ด้านหนึ่งเป็นอาร์ทอมนะครับหมายเลข 4112 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเป็น ปดานะครับที่เป็น เขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ของเมืองลำปางเลยครับ เป็น รุ่นที่คลาสสิกนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเพื่อจะได้เห็น หัวจักรรุ่น ดาวินพอร์ตนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินแดงด้านขวามือนะครับ หัวจักร ดาวินพอร์ตนะครับ หมายเลข540นะครับเอ๊ะงวดนี้หรือเปล่านะ <laughs> ยังจอดอยู่ที่นครลำปางอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ในบ้านเรานี่ยังเหลืออยู่กี่คันนะครับแบบนี้ ก็ ลาท่านผู้ชมไปด้วยคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพบกับนายยงคลิปต่อไปครับ ผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับ แฟนๆรถไฟนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ